โอ้โห พี่ๆ ก็คือ คนไทยเปิดตัวไฮมาร์สล่าสุด ข้างบ้านมีเสียว โห คือแบบสุดยอดจ้ะพี่ๆ คือแบบ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นอาวุธแบบนี้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น คือแบบมันแบบอลังการมากๆ อ่ะ มีรถแบบขนอาวุธด้วยนะ มีรถขน โห คือแบบ ป๊าด พี่ๆ คนไทยเอาจริงแล้วนะจ๊ะ ไม่ คนไทยเอาจริงแล้วนะคะพี่ๆ ก็คือเตรียมอาวุธพร้อม ทุกอย่างพร้อม ทหารพร้อม สุดยอด คลิปนี้ก็กราบสบายดีเด้อจ้ะพี่ๆ ทุกคน สบายดีพี่ๆ FC ทุกคนฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อ มื้อนี้น้องนุ่นก็สิมานำเสนอ บ่ฮู้ว่าเป็นกระแสในตอนนี้เนาะ หรือว่าแบบเป็นข่าวแบบเป็นข่าวในตอนนี้นะ กำลังดังอยู่ น้องนุ่นน่ะตกข่าว จะบอกว่าน้องนุ่นน่ะตกข่าว น้องนุ่นบ่เคยฮู้ บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะ น้องเห็นแล้ว โห รู้สึกมันว้าวมาก เฮ้ย คนไทยเขามีแบบนี้ด้วยเหรอ เขาเอาจริงนะ เขาสร้างอาวุธใหญ่มากเลยเนี่ย น้องนุ่นก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะพี่ๆ ถ้าน้องนุ่นคลิปนี้น้องนุ่นพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆ ทุกคนนำเด้อ มีหยังอยากตักเตือนน้องนุ่นก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ ได้เด้อจ้ะ ถ้ามีหยังที่แบบมีข่าวล่าสุดอิหยังก็ช่วยบอกน้องนุ่นแหน่เด้อ น้องนุ่นบ่ฮู้จัก ตกข่าว น้องนุ่นน่ะตกข่าวอีหลี คือหากะฮู้ว่า เฮ้ย ประเทศคนไทยเขาจะสู้รบกับเขมรเหรอ แล้วเขาแบบเตรียมอาวุธพร้อมมากพี่ๆ เฮ้ย เขมรหรือกัมพูชา เขมร เขมรเนาะ แต่ต้องพูดผิด คือคนไทยเขาจะสู้รบกับเขมร คือแบบอาวุธเขาพร้อมมาก จริง ทหารพร้อม อาวุธพร้อม อย่ามาเล่นกับ ถ้าใจไม่จริงอะ อย่ามาเล่นกับคนไทยจ้ะพี่ๆ คือคนไทยถ้าเขาเอาจริงแล้วคือเขาจะเอาจริงเลยนะ คือเขาทำอะไรเขาพร้อมทุกอย่าง ไป โห อาวุธ ทหารประเทศไทยทำไมใส่ชุดเท่จัง อาวุธแล้วก็ชุด ปิดหน้า เท่มาก เท่มาก โคตรเท่อะใส่ชุดอะไรเท่จัง จรวด อ๋อ จรวดวิถียิง ไกล 300 กิโลหา 500 กิโล ว้าว ภายใน 3 วิ สุดยอด คิดได้ยังไง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปรบกับประเทศใดประเทศหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆ ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้คือประมาณนั้นแหละ พี่ๆอาจจะรู้ก่อนน้องนุ่น เพราะเห็นหลายคนทำคลิปนี้อยู่ แต่ว่าน้องนุ่นอาจจะมาช้า แต่ว่าที่น้องนุ่นมาในวันนี้ น้องนุ่นไม่ได้คิดว่าน้องนุ่นทันข่าวนะ น้องนุ่นอาจจะตกข่าว แต่น้องนุ่นมาในฐานะที่น้องนุ่นปลื้มใจมากๆ คืออาวุธประเทศไทยพร้อมเล่นใหญ่ ทหารพร้อม คือเกิดมาน้องนุ่นไม่เคยเห็น เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ นี่แหละนะจ๊ะพี่ๆ คือประเทศไทย ถ้าจะเล่นอะไร ถ้าจะทำอะไร ต้องยิ่งใหญ่ ต้องอลังการ จริง เสีย <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าพี่ๆจะคนแบบ พี่ๆจะแบบจะพูดหนูไหมอะไรแบบ จะดราม่าไหม ถ้าหนูจะพูดว่าหนูไม่ได้แบบว่าคนไทยนู่นนี่นั่นนะ คือแบบว่า เสียหน้า เสียตังค์ไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ นี่คือประเทศไทย ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้หมายความว่า เอ้ย คนไทยแบบ เอ้ย กลัวเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ พี่ๆ ไม่ใช่ ก็คือคนไทยอ่ะ เขาทำอะไรเขาเล่นใหญ่อ่ะ ทำอะไรต้องทำให้สุด ถ้าใครจะมาสู้รบกับเขาเองนะ เขาเอาให้สุด จริง โห เห็นแล้วแบบมันรู้สึกน่ากลัวมาก น่ากลัว น่ากลัวแบบ มันแบบถึงแบบกว่าเขาจะผลิตมาได้นี่ต้องแบบหมดเงินหลายแสนแน่ๆ แล้วก็ต้องแบบว่ามี ไม่ต้องหมดเงินหลายแสนอะ ก็คือกว่าจะผลิตมาได้ เครื่องมือแต่ละเครื่องอะมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะพี่ๆ ที่จะไปสู้รบอะ แต่คนไทยเขาทำได้ เขาผลิตหลายอย่างมาก จริง โอ้โห เห็นแล้วแบบสุดยอด คนไทยเขาเอิ้นว่าลูกเบ้เนาะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ คนลาว <laughs> หนูพูดผิด คนลาวเขาเอิ้นว่าลูกเบ้นะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ค่ะ แบบลูกเบ้ที่แบบมันซัดตุ้มแล้วก็ระเบิดเลยอะไรเงี้ย โอ้โห ทันสมัย คือแบบของที่แบบอาวุธของประเทศไทยอ่ะ ทันสมัยมากๆ ผลิตมาใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ ทันสมัยสุดๆ ใคร อะไร ใครจะสู้ไหวล่ะแบบนี้ คือมันทันสมัยจริงๆ พี่ๆ คือแบบ เอาแบบคนอื่นเลียนแบบไม่ได้เลยอะ นี่คือความคิดของคนไทยเนาะจ๊ะ นี่คือความคิดของคนไทย คือไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็ยิ่งใหญ่ เตรียมพร้อมทุกอย่าง อันนี้น้องนุ่นมาวันนี้ก็ใส่ชุดกีฬาประเทศไทยเนาะจ๊ะพี่ๆ แล้วก็ล้านช้าง ช้าง คลิปนี้ถ้าน้องนุ่นพูดผิดประการใด น้องนุ่นก็ต้องขออภัยนำเด้อจ้ะพี่ๆ น้องนุ่นอาจจะยังบ่ทันข่าวเนาะ เพราะว่าน้องนุ่นหากะฮู้ว่า อุ๊ย ประเทศไทยเขาจะสู้รบกับเขมรเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย แต่ว่าต้องระวังตัวนะคะพี่ๆ คือไทยเขาเล่นจริงนะ เขาเล่นจริงนะ ก็คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ ถ้าน้องนุ่นพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยนำเด้อ ถ้ามีข่าวใหม่ๆ ข่าวล่าสุดก็มาบอกน้องนุ่นแน่ <laughs> พี่ๆ ทุกคน พี่ๆ อาจจะรู้ข่าวก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าน้องนุ่นเพิ่งรู้ ถ้ามันเป็นข่าวล่าสุด ถ้าแบบว่ามันเป็นข่าวที่แบบมันล่าสุดอะไรอย่างเงี้ย ก็มาบอกน้องนุ่นหน่อยเด้อ น้องก็หากะเฮียนฮู้จ้ะพี่ๆ หากะเฮียนฮู้วิธีการแบบว่ารีแอคชั่นอะ นุ่นก็หากะจะมาเฮียนฮู้นี่แหละ ก็ฝากพี่ๆ แนะนำ แล้วก็ตักเตือนน้องนุ่นหน่อยเด้อ ถ้าน้องนุ่นพูดผิดประการใด นุ่นก็อยากเติบโตนั่นแหละ จริง คลิปนี้นุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ ไปแล้วเด้อ สำบายดี